สวัสดีครับทุกคน สวัสดีมิตรรักช่อง N Game ทุกคนด้วยนะครับผมเราอยู่ในเกม WhiteoutSurvival นะครับ มาครับวันนี้จะมาอัปเดตนิดนึงนะครับ จากวันแรกที่เล่นนะครับ จนถึงวันนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าใช้เวลานานพอสมควรนะ เดือน 2 เดือนนะครับ ก็จากวันนั้นมานี่เป็นบุคคลธรรมดานะครับ ที่อยู่ในเกมนะครับ จนตอนนี้นะครับ เราได้เป็นหัวตี้นะครับ ก็ได้เป็นแบบบังเอิญแหละเพราะว่าตี้หัวตี้คนเก่าเขาไม่ออนไลน์นะ5 วัน ทางระบบมันก็เลยโอนหัวหน้ามาให้เป็นผมแทน แล้วตอนนี้เนี่ยจากสมาชิกอ่ะที่มีอยู่ประมาณเกือบกี่คนได้10 กว่าคนเกือบ20มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตอนนี้เหลืออยู่3 คนถ้วน ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรสู้ชีวิตนะครับ โอ้จะบ้าตาย เอาจริงๆก็ สอบถามสมาชิกทุกคนที่เหลืออยู่แหละว่าเราจะเอายังไงดี เราจะปิดตี้ไหมแล้วก็ แยกย้ายกันนะครับ ตอนนี้ก็ผมยังฝืนอยู่นะ ก็คือยังแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ยังเปิดอยู่ ก็ กลัวปิดไปแล้วจะคิดถึงไง คิดถึงทุกคนเอาครับ จนถึงวันนั้นมา วันนี้ก็ค่ายเราก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ นี่ก็ประมาณนี้ ก็จะมีนี่ค่ายพลทหารของเราที่มีอยู่นะครับ มีสามค่าย ค่ายปืนใหญ่ ค่ายหอกค่ายธนูนะครับ ว่าแล้วก็เดี๋ยวตั้ง ผลิตทหารก่อน เอาอะไรดีล่ะ เอาที่มันน้อยๆอ่ะอันไหนน้อยสุดอ่ะเอาแรกแล้วกัน เร็วดี เมื่อคืนก็มีคนเข้ามาลอบโจมตี ที่บ้านผมนะ ไฟไหม้อ่ะ ผมบอกเลย เสียตังค์ไม่ใช่เสียตังค์ดิ เสียเพชร ดับไฟไปตั้ง100 เพชร จะบ้าตาย เดี๋ยวผมขอฝึกทหารของผมก่อน แล้วก็อัพนู่นอัพนี่ก่อนนะ ผมจะไปล้างแค้นคืนอยู่ ผมจะเอาให้แม่งหายไปจากแมปเลย อันนี้คือที่ ฝันไว้นะ ว่าจะต้องทำนะครับ โดนกูแน่ แล้วก็อันนี้จะเป็นแบบประภาคารเป็น side quest ก็ไม่มีอะไรนะครับก็กดจิ้มเข้าไป อันนี้มันก็จะสู้เลย เดี๋ยวทำจะเล่นให้ดู ก่อนที่จะปิดตัวลง <laughs> เกมนี้ กดสู้ซะ มันก็ประมาณนี้เนี่ยบึมบัมบึมบัมนะครับ เรียบร้อย ชนะ เรียบร้อย ออกสิวะ แล้วก็กดไปรับของรางวัล ประมาณนี้ กลับเข้าค่ายไป แล้วก็ที่สร้างขึ้นมาใหม่ก็จะมี นี่นะครับมีโรงพยาบาลศูนย์เกณฑ์ทหารนี่ก็ไอศูนย์เกณฑ์ทหารก็ ถ้า ถ้าบ้านเราโดนถล่ม ทหารก็จะบาดเจ็บนะครับเราก็จะมีการล้มตายเกิดขึ้นเราก็ต้องมาเกณฑ์ทหารที่ตรงนี้ เนี่ยไอ้วงทุกคนจะเห็นไอ้วงไอ้นี่ใช่ไหมให้มันเต็มอ่ะแล้วเราจะได้ทหารเราคืนนะครับอันนี้ที่ผมเคยโดนมาสองสามครั้งนะ อันนี้ก็จะเป็นโกดังเก็บของนะครับศูนย์วิจัยก็เหมือนเกมทั่วๆไปที่มันแนวเนี้ย แต่นี้ก็จะเป็นแบบ อารมณ์เหมือน ผู้ประสบภัย ประมาณนั้น ทางความหนาวเย็นอันนี้ก็เปลี่ยนสำรวจก็รับของ ก็แรกๆมันจะไม่มีพวกอุปกรณ์ให้นะเราต้อง เลเวลถึงก่อนนะประมาณนี้เตาหลอมก็เหลืออีกประมาณ2วัน เป็นเลเวล21นะครับ ก็ส่วนอันนี้กล่องความคิดเห็น ก็มันเพิ่งอัปเดตตัวเกมไปมันก็จะอัปเดตขึ้นมาใหม่ว่ามีอะไรเยอะแยะมากมายมันจะมีแนะนำอัปเดตเวอร์ชันประมาณนี้ อันนี้คะแนนจากผู้ที่อยู่ในค่ายเรานะครับของเราเนี่ยความพึงพอใจที่ 90% อันนี้ก็จะเป็นไอ้พวกนิ้วโป้งนี่ก็คือแบบชอบเราแต่มันก็จะมีไอ้พวกแบบความนิ้วโป้งอยู่นะ ไอ้เวนไอ้แอนดี้เห็นป่ะ ไอ้เหี้ยนี่ทุกครั้งนะครับแม่งไม่เคยถูกใจเราไม่รู้เป็นห่าอะไร จะไล่มันออกจากตี้ก็ไม่ได้ออกจากค่ายอพยพกูไปซะมันไปตายท่ามกลางหิมะนุ่นไอ้เวนก็จะมี arena นะครับเหมือนเดิมคล้ายๆกันนะครับ ใครที่เคยเล่นเกมประมาณนี้ก็จะรู้จักแหละ รู้วิธีการเล่นนะครับแรกๆผมก็งงอ่ะถ้าเกิดใคร ได้ดูนะ อันแรกเลยอ่ะ ก็จะงงๆหน่อยกว่าจะสร้างนู่นสร้างนี่ได้โอ้โหบ่นมาก ตอนนี้ก็ประมาณนี้ อยู่อย่างเหงาๆนะช่วงนี้แม่งเหลือกันอยู่3คนนะครับ ชีวิตหัวหน้าตี้นี่มันช่างรันทดเหลือเกิน3คนถ้วนผมไม่รู้จะแนะนำสมาชิกในตี้ยังไงเลยเนี่ยหมายถึงว่าให้ทุกคนได้เห็นว่าเนี่ยมันมีอยู่3คนอ่ะก็เพิ่งปรับน้องคนนึงไปเป็น R4 นะครับก็ ให้เขาช่วยแหละแต่ไม่รู้ว่าน้องเขาจะอยู่นานขนาดไหนก็หวังว่าจะอยู่นานแหละเนาะ น้องเขาก็อยู่ตั้งแต่ ที่ผมเห็นเลยอ่ะ ก็หวังว่าจะอยู่ด้วยกันไปนานๆ <laughs> เหงาเลยช่วงนี้ไม่มีใครคุยด้วยนะครับในตี้ก็ไม่มีคน จะเอาไปเก็บ ทรัพยากรก็ เดี๋ยวไว้เก็บตอนกลางคืน เอาละทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันถ้าใครชอบเกมประมาณนี้ก็ไปโหลดมาเล่นนะครับ ก็ชื่อเกม Whiteoutsurvival นะก็นี่แหละ มันจะมีเกมหนึ่งชื่อ Frozen City นะคนละเกมไม่ใช่แต่น่าจะแบบเดียวกันแหละแต่อันนี้มัน Whiteoutsurvival <sighs> ปิดตี้ซะเนาะ <laughs> เอาครับทุกคนจนกว่าจะพบกันใหม่ครับเสียรักนะจุ๊บๆมวบ